คุกทุกตัว โอ้ยว่าเอยี่สามใส่แล้ววะ เด็กดีวะ เฮียยี่สามนี่ toxic จริง ไม่มีทางไอ้สัตว์ไม่มี
这 P A 吧，一直在刷，我操！
ไม่มีอ่ะกูบอกเลย ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
哎，这也把他野前锋了，我操！
ตัวเนี้ย สุดยอดสุดละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เราจะเอาอะไรไปสู้วะ คือ ถ้าไม่ใช้บักกูเล่นตอนนี้ไม่เป็นแล้วอะ ไอ้เหี้ยเราแพ้แล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย
Idiot.
เฮ้ยโอ้โหเจอของจริงไป
I'm not Chinese, idiot.
เจอของจริงไปมีประโยคต่อท้ายด้วยอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าสู้ไม่ได้แน่นอนอ่ะของแม่งดีกว่า ต้นตำรับ
你妈死了，傻逼！
เฮียเจ๊กทีมกูแรปแล้วไอ้หมิง
我好好玩你妈逼呢，回去问问你妈被我玩的有
ตัดกันแล้ว
แย่แล
多爽，傻逼东西！
้ว
我选蓝胖打你妈，给你妈一个多重施法，知道吗？打得他高潮连连，傻逼！
ไม่อยากทำแต่แต่ว่าต้องทำ
กู กูฟังเจ๊กเจ๊กทีมกูซัดกันอยู่ ไอ้เหี้ยเราแม่งล่าขี่ไปสัตว์มึงไหวป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่กูฟาร์มไงอะ โหแล้วเดินกลับบ้านพ่อไงเหี้ย คลิปกูหายหมด ไอ้เหี้ยเจ๊กพ่องตายคลิปกูหายหมด
เดือดดาล โกรธอะไรขนาดนั้นอะ
เหี้ยมันโง่จริงไอ้สัตว์พ่องไอ้เหี้ยกูเล่นไงอะ เหี้ยตามสไตล์คุยได้เปรียบชิบหายแม่งก็ไปโยน ไอ้เหี้ยเนโคออกไอเทมปัญญาอ่อนกูบอกเลยไอ้เหี้ยควายอย่างนี้คนจีนชัวร์ แน่นอนไอ้สัตว์อนิเมะโปรไฟล์โอ้โหคนจีน เสฉวน สมบูรณ์บัตรคุณดูสามหมื่นใจเย็นแอปเขาเพิ่งสร้างตัว เดี๋ยวก็มา มั้ง ถ้าแอปมันปกติคนเขาก็ดูกันอยู่แล้ว สุดท้ายเราไม่ได้สนใจแอปปะวะ เราสนใจพี่ดี เองไอ้เหี้ยเจ๊กอะโควิด spreader มึงก็รู้ ทุกวันเนี้ยที่ทุกวันเนี้ยที่มึงต้องฉีดวัคซีนหลายๆหลายๆเข็มอะมึงมึงรู้มึงรู้เปล่าเพราะใครเพราะเจ๊กไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงว่ามันสนใจมึงป่ะกู ประเทศแรกของโลกอะวู่หันน่ะจีน มึงไปสนมึงไปเห็นใจมันทำเหี้ย คนไทยปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปเป็นฟิลิปปินส์แบบเหี้ยแจ๊สไปคุย ปังความเห็นกูกูคิด กูว่าซิเคตได้ แต่กูอะอยากให้ซิเคต หรือไม่ก็ทุนด้าได้แชมป์เพราะว่า กูจะพูดถึงผลกระทบที่ตามมานะเว้ยถ้าแอตเตอร์ได้แชมป์ก็คือนั่นแหละเจ๊กพังอาจแม่งก็ ตุยทั้งวันอะเจ๊ก number one China number one ของแม่งอะน่ารำคาญใช่ไหม แล้วถ้าพวกลิควิดได้อะ ก็จะ ก็ก็ก็ไม่ได้แย่มากแต่แย่นิดหน่อยเพราะว่าพวกลิควิดอะฮอนหมดมิกกี้บ็อกซี่เงี้ยมันก็จะพวกฮอนก็จะซุยแล้วไอ้เฮียฮอนโนหนึ่งของแม่งอะปัญญาอ่อน แต่ถ้าซิเคตกับทุนด้าได้อะก็คือโลกสงบสุขกูจะบอกให้ เดี๋ยวมาหยิบน้ำก่อน โอ้ย โอ้ยเหี้ยเจ๊ก จะเอสทำเหี้ยวันรอบแรกไอ้สัสเหี้ยแม่ นี่มันจะกดเอสทำส้นตีนเลยวะ เหี้ยแบทติปเอสเอฟเลยสัตว์สุดจริงไอ้เหี้ยโง่เหี้ยเดฟอ่อนจริงเว้ย ที่ฟอนเต้พ่อของไชน่าไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร เอ็ม เค บี เพื่อมึง
ติ๊ก Mantle of Intelligence แบบคนจีน แล้วก็พิมพ์ go eat banana monkey
โกอินเลย
มาแล้วมันแรปเลยเฮียกูบอกแล้วกูจี้จิตจี้ติด
ฟาดหัวจนกว่าเลือดจะอาบ แต่พี่ดี้ไม่รู้ฟาดท่าไหนเลือดไม่ออกแต่ผมยุ่งแทน
โอ้ยเฮียกูพลาด เฮีย บนหัว พี่ดิวหัวแข็ง ควายใบสั้นพี่ดี โอ้เข้าสู่โคบไอ้สัตว์ งง ไอ้เหี้ยงงแม่งอะเจ๊กไอ้ไอ้ควายกูโซโล่ล่างไอ้สัตว์นี่ก็พ่อมึงนะไอ้เหี้ย ผิด ทำไมมัน อาการมึงอยากชนะมากไอ้สัตว์เล่นอย่างเนี้ยไอ้เหี้ย บ้าน พ่อ
Shut fuck up. Play game, OK?
โอเคแม่งอ่ะไชน่าไอ้เหี้ย idiot country communist dog ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยคนจีน
说你妈什么鸡巴鸟语？
บ้านพ่ออ่ะเชี่ยเชี่ยเชิงชิงชองชิงชองชิงชองแม่งอ่ะไอ้ภาษาบ้านมึงเท่มากมั้งเซิร์ฟซีฮัลโหล speak English ด่าแม่งไอ้สัตว์คนจีน อย่าไปกินไอติมนะเว้ยไอไอเสี่ยวเสี่ยวมี่อะไรอะ ทุกครั้งที่มึงกินมึงจำไว้มันมีราคาที่ชาติต้องจ่ายเสมอ อย่าไปกินนะเว้ย รอบชิงด้วยเพราะว่าเราอยู่คนละสายกัน ก็เหมือนเป็นเส้นทางที่ เป็นเป็นเส้นทางไกลอ่ะแต่ถ้า แต่ถ้าเรายัง
ตามที่อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ถ้าสายเขาเรียกว่าอะไรวะแต่ถ้าสายสัมพันธ์ของเรายังผูกไว้ด้วยด้ายสีแดงอ่ะเราก็จะมาเจอกัน ในปลายทางของเส้นขอบฟ้านึกออกปะ
เอาเข้าไป
sub กูไม่ถึงพันหนึ่ง กูจะแบนพวกมึงทั้งช่องตลอดเวลาเลยตอนที่กู stream จะไม่มีใครได้พิมพ์ทั้งนั้นถ้าไม่มี sub ไอสัตว์กูกดแบนเลย กูให้โอกาสมึงแค่เดือนเดียวเท่านั้นถ้า sub กูไม่ถึงพันนะไอสัตว์